สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผมณวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา เขาเรียกว่า มาเปลี่ยนสายกีตาร์นะผม กีตาร์ผมเองนะครับซึ่งซึ่งแม่ซื้อไว้ให้นะผม เนี่ยลายกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผม กีตาร์ขนาดจิ๋วนะครับกีตาร์เล็กนะผม แต่เป็นกีตาร์ของ ชนเผ่าลีซอนะครับผม ลีซอนะหรือว่าลีซูนะผม ซึ่งมีอยู่สามสายด้วยกันนะ เนี่ยครับผม ทำได้น่ารักมากสวยมากนะผม ทำทำการเปลี่ยนสายเพราะสายมันขาดไปนะผม ใช้สำหรับ ช่วงปีใหม่ของ ชนเผ่าคือช่วงกุมภานะครับ จะตรงกับวันตรุษจีนทุกปีนะครับผม ซึ่งจะมีการละเล่นเช่นเต้นหรือว่า เขาเรียกมีการเฉลิมฉลองครับผม ยาวๆประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ส่วนสายนี่ใช้สายเล็กนะผม สายกีตาร์เบอร์เบอร์เก้านะผม เบอร์เก้านะ ศูนย์ศูนย์เก้านะครับผม ใช้ใช้ทำสามสามเส้นเหมือนกันเลย ผมซื้อมาสามเส้นเส้นละยี่สิบบาทนะผม อันนี้จะทำการมาเปลี่ยนดูนะผม ไม่เคยเปลี่ยนสักทีนะ ทุกทีผม เล่นกีตาร์แบบ กีตาร์โปร่งเนี่ยผม ไฟฟ้าอย่างเงี้ยผม แต่ ไอตัวกีตาร์ลีซอเนี่ยผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะผม ซึ่งมันก็จะ ยุ่งยากนิดหน่อยนะผมเพราะว่ามัน <coughs> ของไม่เคยนะผม เดี๋ยวลองเราลองมาทำการเปลี่ยนดูนะ ตอนนี้มันก็โล่งๆอยู่นะโล่งๆ เอาสาย สายเก่าออกไปแล้วเพราะว่ามัน ขาดไปเส้นหนึ่งครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนสามสายเพราะว่า อ่า มัน เสียงมันไม่พอนั่นนะครับผม สายเล็กมากนะเพื่อนๆนะ เนี่ย แค่นี้เอง เดี๋ยวลองเราลองมาเปลี่ยนดูซึ่งวิธีเปลี่ยน จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็สอดเข้าไปข้างหลังเนี่ยผม จะมีรูอยู่ตรงนี้นะ สอดเข้าไปนี่ครับ นี่ออกมาแล้วเนี่ย
这什么当啊？
เชือกอะไร
เชือกควายเชือกอะไรเนี่ย
อยู่ในรถอะ
รถไหน
รถผมนี่แหละอยู่
ข้างหน้าเหรอ
อยู่นั่นแหละหลัง
แล้วกุญแจอยู่ไหน
อยู่บนเนี้ยอยู่หลังเบาะอยู่หลังเบาะคนซ้อนอ่ะ ปิ๊กเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็ น่ารักมาก สวมนิ้วเลยนะผมนี้นะ จะมีรูอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยตอนที่ใส่เสร็จนะครับ อ่าเอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะแต่ว่าเสียงมันอาจจะยังไม่เพราะเพราะสายใหม่แล้วก็ ผมก็เพิ่ง ได้ลองเขาเรียกว่า ใส่ครั้งแรกนะผม เนี่ยครับใส่เรียบร้อยเลยสามเส้นนะ เดี๋ยวลอง มาทำทำการ test test ดูก่อนนะ ประมาณนี้เพื่อนๆนะ วิธีการเล่นก็จะวนไปนะเพลงมันจะมีสามสี่ท่อนแต่ว่าจะวนไป จบแล้วก็วนใหม่จบแล้วก็วนใหม่เนี่ยเพื่อนๆนะ อ่ะ ดูอีกสักหน่อยแล้วก็เราก็ อันนี้กันเลยนะผม ประมาณนี้เพื่อนนะ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวคราวหน้าจะทำอะไรยังไงต่อเดี๋ยวเราไปดู กันไปติดตามกันในคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะโอเคครับสวัสดีครับผม